ชาล็อตจ๋าเมื่อคืนเขาเรียกว่าไปสร้างความจิ้นความฟินให้กับแฟนๆยังไงคะ
ก็จริงๆ เมื่อคืนเป็นเป็นไลฟ์ที่แบบค่อนข้างจะมีสาระที่สุดแล้ว เพราะว่าเราก็มีการเหมือนกับเป็นการพูดคุยถึงประสบการณ์ต่างๆ
อืม
ในชีวิตที่ผ่านมาว่าต่างคนต่างมาเจออะไรบ้าง แล้วก็แบบประกันมันสำคัญอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบว่ามีเกมให้เล่นเนาะตามที่เห็นก็จะมีแบบ
อืม
บางเกมเราก็ไม่ไม่ไม่รู้มาก่อนนะแล้วก็ไม่ได้คาดคิดว่าเอ้ยเขาเขาจะทำกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือนที่แบบเออปิดปิดอะไรนะไปเอออันนั้นแหละค่ะ
อ่า อืม อ่ะ อันเนี้ยแหละที่แฟนๆอยากรู้ว่าไอตอนช่วงที่ปิดไปอ่ะคุยอะไรกันหรือทำอะไรกัน
ไม่ได้คุยไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ไม่มีสคริปต์ไม่รู้มาก่อนว่าจะทำอะไรบ้างเขาก็คือเขาก็จะมีหัวข้อมาให้แล้วก็เล่นไปตามที่ที่เขาไอ้นี่ที่เขาให้โจทย์ที่เขาให้มาเฉยๆค่ะ
อ่า อืม อืมก็คือเมื่อคืนก็เรียกได้ว่าสร้างความฟินให้กับแฟนๆไปเลยกับช็อตนั้น
ใช่ก็ด้วยความที่ว่าเหมือนพอเล่นซีรีส์ด้วยกันเราได้มีการพูดคุยกันก็เหมือนสนิทใจกันมากขึ้นที่จะแบบกล้าเล่นกล้าแบบกล้าตีกล้าหยิกกล้าอะไรอย่างเงี้ยคือมากขึ้นกว่าเดิมค่ะอืม
อืม อ่า อืมไหนๆเอ่อชาล็อตก็พูดถึงซีรีส์แล้วรู้ประเด็นไหมว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นเกี่ยวกับวงการนางงามของบ้านมิสแกรนด์โดยเฉพาะที่แบบว่าทำไมถึงได้เลือกเฉพาะจังหวัดนี้จังหวัดนี้ไปร่วมเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ไม่ทราบเลยต้องอยู่ที่แบบทางทางกองไม่แน่ใจว่าเป็นกองเราหรือว่ากองซีรีส์แต่ว่าเหมือนเขาก็มีการพูดคุยกันแล้วอะไรเงี้ยคือไม่ได้มองว่ามันเป็นดราม่าอะไรรู้สึกว่าแบบคือด้วยความที่ว่าเขามาประกวดมิสแกรนด์ก็เหมือนกับว่าเขาก็เป็นเด็กมิสแกรนด์แล้วอะไรก็สามารถที่จะมาเล่นแต่ว่าการเลือกคัดคนเนี่ยก็ต้องอยู่ที่แบบเออคนอาจจะเป็นคนเลือกอะไรมาอะไรเงี้ยค่ะต้องไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมอืม อืม อืม ซีรีส์เรื่องนี้จะได้ดูกันจริงๆเมื่อไหร่
สิ้นเดือนกุมภานี้แล้วค่ะใช่
สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้ว
อี พี หนึ่งจริงๆตัดเสร็จแล้วแต่ว่าแค่รอ on เฉยๆส่วนเดี๋ยวจะมีคิวถ่ายต่างๆอีกด้วยก็อาจจะเป็นปิดกล้องประมาณช่วงต้นเดือนมีนาค่ะก็อยากจะปิดให้เร็วที่สุดนะคะ
อืม อืมสำหรับการออกอากาศตอนแรกแบบเนี้ยมันจะมีอะไรแบบพิเศษไหมสำหรับแฟนๆว่าเอ้ยไหนๆก็จะเป็นตอนแรกของซีรีส์ของเราแล้วเอ้ยจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษให้แฟนๆไหม
มีแต่พูดได้เหรอดูป๊าป๊าตี
เอาเอาแบบอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแต่มีแน่นอน
ใช่แต่แต่มีแน่นอนสำหรับอี พี แรกแน่นอนแล้วก็อี
อืม
พี แรกดูฟรีเออทั่วประเทศไทยทั่วโลกเลยค่ะ
อืมอ่ะพูดถึงพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปร่วมงานกับทางมิสแกรนด์สงขลาเห็นเขาว่าจัดยิ่งใหญ่มากอันนี้เราก็ได้ไปร่วมด้วย
โอ้โห จริงๆขอชื่นชมการจัดการไม่ว่าจะเป็น production ต่างๆคือแบบนึกว่าเวใหญ่จริงๆคือต่อให้เป็นแกรนด์จังหวัดก็แบบยิ่งใหญ่สมคำคำบอกคำว่าแกรนด์มากๆแล้วก็
อืม อืม
พรุ่งนี้เราติดตามว่าจะมีอะไรบ้างที่เป็นเซอร์ไพรส์เพราะว่า <laughs> เราเราก็มีเซอร์ไพรส์ของเราที่แบบบางทีแฟนคลับเขาก็ไม่รู้นะบางเขาก็แบบไม่เห็นบอกเลยว่าจะมีอะไรก็จะมีบ้างแต่คือแบบขอเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์บ้างถ้าบอกทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะแบบไม่ตื่นตาตื่นใจ
อ่า อืม อืมชาลอตคือปีเนี้ยพี่ณวัฒน์เขาได้มีการแบบว่าไลฟ์สดไปแล้วเขาก็พูดว่าปีเนี้ยมิสแกรนด์ไทยแลนด์ของเขาเนี่ยคือต้องการหา
ก็อยากให้ติดตาม อืม
star
อืม
ในความรู้สึกของเราคำว่า star ในมุมมองของพี่ณวัฒน์เราเราคิดว่าพี่ณวัฒน์เขามองหาคนแบบไหน
จริงๆเขามองหาคนที่เออทำงานกับองค์กรได้ร่วมงานกับองค์กรได้แล้วก็แบบสามารถดูแลตัวเองได้ก็คือด้วยความที่ว่าการเป็น
อืม
star เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องมีคนมาดูแลคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหมายความว่าเวลาคุณไปออกสื่อหรือว่าไปทำงานต่างๆเนี่ยหนึ่งคือคุณต้องพึ่งพาดูแลตัวเองได้เหมือนที่พี่ณวัฒน์เขาต้องการอยู่แล้วเขาเรียกว่านางงามพร้อมใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นความ
อืม
ตัวของตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองก็จะมีคนรักคุณในแบบแบบนั้นอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องพยายามเหมือนใครแล้วก็ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบเกินไปอะไรเงี้ยอืมเอาที่แบบพอเหมาะ
อืม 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 เหมือนชาล็อตจะบอกว่าจริงๆแล้วคนที่จะมาประกวดนางงามอาจจะไม่จำเป็นว่าเฮ้ยฉันจะต้องร้องเล่นเต้นได้เสมอไป
อืมใช่ หนูก็ร้องเพลงไม่ได้นะ
คือตอนนี้ร้องดีขึ้นแล้วนะ
เริ่มต้นมาหนูก็ร้องเพลงไม่ได้เลยจริงๆแล้วก็หนูก็ฝึกฝนเขาเรียกว่าเป็นการฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นการเดินร้องเล่นเต้นรำถ้าเรามีการฝึกฝนพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเขาเรียกว่ามีทักษะในด้านนี้มากขึ้น
เออ เออ อืม
แล้วก็จะสามารถเขาเรียกว่าไปได้ไกลมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งเร็วนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองด้วย จากคนที่ร้องเพลงไม่เป็นกำลังจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองก็อยากจะถ้าหาไอดอลไม่เจอก็ดูหนูก็ได้นะในการพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยวในเดือนมีนาคมค่ะ
อืม อ่า อืมอันนี้เราจะร้องกี่เพลงได้วางแผนไว้ยัง
list ไว้แล้วก็สนุกแน่นอนแล้วก็บางเพลงมันท้าทายมากก็คือแบบจากคนร้องเพลงไม่เป็นจะต้องมาร้องแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ติดตามค่ะ
เออ อืม อืมแต่กว่าจะไปถึงวันนั้นวันที่เรามีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองเอาวันใกล้ๆที่จะถึงก่อน
อ่า
วันเกิดพี่สาวคนสนิทได้เตรียมอะไรไว้ยังคะ
เอาตรงยังไม่เตรียมเลยคิดไม่ออกคิดไม่ออกจริงๆเพราะว่าเขามีแทบจะทุกอย่างแล้วเนอะด้วยความที่แบบเขาก็ทำงานหนักอีกอย่างหนึ่งคืออยากให้เขาดูแลตัวเองอ่ะอยากสามารถซื้อคอร์สนวดให้ได้ไหมหรือสักอย่างให้เขาได้แบบไปดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีของขวัญแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่อิงฟ้าหรือพี่ชมพูก็ว่าเกิดวันเดียวกันด้วยก็เดี๋ยวจะรอดูว่าหนูจะซื้ออะไรให้เพราะตัวตอนนี้ยังไม่รู้
อืม อ่า เออ อืม อืม เห็นว่าเดี๋ยวพี่อิงฟ้าเขาก็คือจะมีการเขาเรียกว่าเหมือนจัดงานวันเกิดแบบ exclusive ด้วยอันนี้เรามีโอกาสจะได้แบบไปร่วมงานด้วยไหมคะ
อืม จริงๆธีมงานเป็นธีมลิเกนะซึ่งนางเอกลิเกก็คือก็คือหนูนะ <laughs> ก็อันนี้ก็อันนี้ก็แปลกใหม่เหมือนกันก็แบบเครียดว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าเราก็ไม่ได้ร้องลิเกไม่ได้
เออ เออ รำได้หรือยังรำได้หรือยัง
แต่ว่าจะไปฝึกมาเพื่อทุกคนค่ะ
อืมอ่ะงั้นฝากหน่อยงานที่จะถึงเร็วๆนี้เอองานเยอะมาก
โหงานเยอะมากก็ ฝากมิสแกรนด์สงขลาในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะแล้วก็วันที่ สิบห้า นะคะวันเกิดพี่อิงฟ้าพี่ชมพูนะคะแล้วก็สิ้นเดือนนี้จะมีซีรีส์ on นะคะแล้วก็ต้นเดือนหน้าจะมี เอ็ม วี on แล้วก็เดือนมีนาก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองก็ฝากติดตามนะคะก็ใครที่ฟังไม่ทันก็สามารถไปดูที่เพจ
เออ
Miss Grand Thailand ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ insert ทีนึงนะลูก
ค่ะ
ขอบคุณนะ